สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้จะมาทำการรีวิวเครื่องเล่นคาราโอเกะยี่ห้อ AJ นะครับ นี่คือ AJ TKR 301T นะครับคุณผู้ชมครับมาดูชื่อรุ่นใกล้ๆครับ AJ TKR 301T นะครับเป็นชื่อรุ่นของเจ้า คาราโอเกะตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมรับซื้อตามบ้านมานะครับจะไม่มีรีโมทมาเจ้าของเดิมบอกว่าทำรีโมทหายนะครับ มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมี ช่องต่อ AV นะครับหรือว่าเหลืองแดงขาวแล้วก็ component ให้นะครับตัวนี้มีฮาร์ดดิสก์ในตัวนะครับมีเพลงอยู่ในนี้ เยอะเลยนะครับก็น่าจะเป็นหมื่นๆเพลงแหละครับคุณผู้ชมครับ ปุ่มต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อไมค์2ช่องเสียบ USB ได้ด้วยนะครับแล้วก็ volume ไมค์ไมค์1ไมค์2แล้วก็ volume Echo นะครับปรับ Echo ได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็น ปุ่มสำหรับกดรายชื่อเพลงนะครับแล้วก็ปุ่มเล่นปุ่ม Stop นะครับหรือปุ่มจองคิวนะครับอันนี้ Play แล้วก็ Stop นะครับในการจองคิวเพลงนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะเปิดเครื่องนะครับให้ทุกท่านได้ดูกันเลยนะครับผมจำ รหัสเพลงไม่ได้นะครับเนื่องจากไม่มีรีโมทแต่ผมจำอยู่ได้หนึ่งเพลงก็คือเพลง โทรหากันหน่อยตอง2นะครับตรงนี้ อันนี้ตัดเสียงร้องได้ด้วยนะครับ กดไม่มีรีโมทก็กดตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับทดสอบนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาก็จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ หน้าจอก็จะโหลดขึ้นมาแบบนี้นะครับมาดูกันนะครับ ทดสอบเครื่องเล่นคาราโอเกะ AJ TKR 301T นะครับไม่มีรีโมทนะครับนั่นแหละครับ ผมจำ รหัสเพลงได้เพลงเดียวนะครับเนื่องจากว่าผมชอบมากเมื่อก่อนที่เคยมีรีโมทผมก็เลยจำเพลงเดี๋ยวผมจะกดนะครับ กดรหัสเพลงตรงนี้ได้เลยนะครับตอง2นะครับก็จะเป็นเพลงโทรหากันหน่อยเอาลองดู
2 2 2
นี่ครับโทรหากันหน่อยเมื่อเห็นรายชื่อเพลงโทรหากันหน่อยขึ้นมาแล้วเราก็กดเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับกดปุ่มนี้ แล้วมันก็จะเล่นนะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มตัดเสียงนะครับผมไม่รู้ว่าตัดเสียงไว้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับโทรหากันหน่อยนะครับ ถ้าไม่รู้รหัสเพลงก็กดมั่วๆเดาๆไปก็แล้วกันนะครับผมก็กดมั่วๆเดาๆลองดูนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ นี่หยุดชั่วคราวได้ด้วยนะครับแล้วก็กดเล่นก็ตรงนี้ที่เดิมนะครับคุณผู้ชม ตองสอง
2 2
อันนี้หยุดหยุดหยุดเลยนะครับไม่ใช่หยุดชั่วคราวแล้วก็กดเล่นนะครับ ก็เล่นได้นะครับคุณผู้ชมครับเล่นได้ปกติครับตัวนี้ อันนี้ตัดเสียงร้องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดนี่ปิดเสียง อันนี้เปิดนะครับ อันนี้เปิดเสียงร้องอยู่นะครับ อันนี้เปิดเสียงร้องไว้อยู่ครับ อันนี้ก็ปิดนะครับ ถ้าปิดมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นคำว่าปิดนะครับ เสียงร้องนะครับ อันนี้เปิดนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดแล้วก็ลองปิดเสียงร้องนะครับ นี่ครับ ผมจะปิดนะครับนี่ปิดแล้ว ได้คุยเล็กน้อยสักนิดก็ยังดี ไม่เจอหลายวันฉันเป็นห่วงเอาหยุดนะครับคุณผู้ชม ก็ไปศึกษาเอาเองนะครับคุณผู้ชมผมขายให้ถูกๆเลยนะครับตัวนี้เป็นคาราโอเกะ AJ นะครับ แต่ไม่มีรีโมทนะครับใช้งานได้ปกติกดปุ่มได้ทุกฟังก์ชันนะครับแต่ว่าไม่มีรีโมทแค่นั้นเองนะครับก็ลองกดมั่วๆไปเนี่ยอย่างเช่นเพลงนี้ ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่นะครับนี่ครับ เพลงไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ก็มีนะครับตัดเสียงร้องได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าเรากดมั่วๆไปนะครับมันก็จะมีเพลงขึ้นมาหลายเพลงอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับ stop ไป ลองดูตัวอื่นๆดู3นี่ยอมตั้งแต่หน้าประตูแล้วก็กดเล่นได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับ ก็ขายถูกๆก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับขายปกติตัวนี้จะราคาแพงทีเดียวนะครับหลายพันนะครับ 7-8 พันนะครับตัวนี้ ผมจะขายให้ 2,500 บาทรวมส่งนะครับคุณผู้ชมครับ 2,500 บาทรวมส่ง ท่านที่สนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ